เขาแจกทอง ขายไปกินไป ได้ทองเฉย เมนูกักโต ฮ้อนๆ แซ่บ ฮ้อน <laughs> ซดน้ำ ได้แฮงอีหลี สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูต้มก๋วยจั๊บอุบลนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูกักโต เดี๋ยวเฮามาเริ่มกันเลย แนนเป็นคนมักกินผักคะน้า แนนจะใช้ผักคะน้า หั่นผักคะน้าเลยค่ะ โอเค ได้คะน้าแล้ว โอ้ ใส่จานไว้ก่อนนะคะ นี่ซอยต้นหอม เรียบร้อย ซอยหอมเสร็จแล้ว ตามด้วยผักชี เราจะเก็บรากผักชีไว้ต้มน้ำซุปนะคะ ไม่ทิ้งนะคะ วันนี้เน้นผักไปเลย หอมแล้ว หอมมาก โอเคค่ะ เรียบร้อย เอาผักหอมแล้วก็ผักชีมาพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไป ขาดไม่ได้เลยคือหมูยอ หมูยอแกะ เอาห่อพลาสติกออกก่อนนะคะ หั่นตามใจชอบเลยค่ะ วันนี้ก็เน้นหมูยออีก ชึบ เรียบร้อย มาพักไว้ก่อน เริ่มต้นเลยนะคะ ใช้เป็น มื้อนี้ใช้เป็นหม้อไฟฟ้าค่ะ หม้อไฟฟ้า ใส่น้ำลงไปค่ะ ไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่พอประมาณ เราจะใส่รากผักชีด้วยเพื่อความหอม มาดูกันว่า ต้มจั๊บอุบล 1 ซอง มีอะไรบ้าง ระวังมือด้วยนะคะ 1 ซองมีเส้นก๋วยจั๊บนะคะ เป็นเส้นสด แล้วก็มี หอมเจียว หอมเจียวมีผงน้ำซุปนะคะ แล้วก็มี พริกผัด พริกนี่บอกเลยว่าเผ็ด เผ็ด เผ็ดอีหลี ใส่ผง ซุปลงไป ในหม้อต้มน้ำนะคะ ใส่ลงไปเลย คนนิดนึง เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ ค่อยใส่ เส้นลงไป แนะนำว่า เส้นของเราให้ เอาแป้งนะคะที่ เคลือบเส้นเราอยู่ โอ้ ตัดบ่ขาด <laughs> เขย่าแป้ง ออกก่อนนะคะ เนี่ย มันจะมาเป็นก้อนแบบนี้ แล้วก็ เขย่าเอาเศษแป้งออกก่อนนะคะ เส้นคือให้มาเยอะมาก หนึ่งห่อนี่กินนี่คืออิ่ม อิ่มไปนานเลยนะคะ <laughs> หิวดึกๆนี่คือ อันนี้ต้มจั๊บอุบลเอาอยู่ นี่ รอน้ำเดือดก่อนนะคะ พอน้ำเริ่มเดือด เราก็ใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปเลยนะคะ ใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไป คนสักหน่อย เพื่อไม่ให้เส้นมันติด หม้อนะคะ โอเค แนนสิใส่ไข่พร้อมกันกับเส้นเลยนะคะ ตอกไข่ใส่เลย วันนี้ เอาไข่ไก่ หนึ่งฟองก็พอ เพราะว่าเรามีหมูยอด้วย <laughs> เดี๋ยวจะกินไม่หมดนะ ใส่ไข่ลงไปเลย เราก็จะได้ไข่ลวกฉ่ำๆอย่างนี้ นี่ จากนั้น ใส่หมูยอ ที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ลงไปเลยนะคะ นี่ ก็จะได้ก๋วยจั๊บไข่ข้น ต้มไปอีกสักหน่อยจนกว่าเส้นจะสุกนะคะ ต้มจนกว่าเส้นก๋วยจั๊บมันจะเริ่มใสนะคะ เส้นเริ่มสุกแล้วก็ใส่ผักคะน้าลงไปค่ะ ผักคะน้าที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปเลย เดือดแล้ว เดือดแล้ว โอ้ หิว โอเค เดือดแล้ว อันนี้คือสุกแล้ว สุกแล้วค่ะ สุกแล้วคือ เทใส่หม้อ เทใส่ถ้วย <laughs> ได้เลยนะคะ ปึ๊บ ชู โว้ เต็มถ้วยเลยค่ะ อันนี้คือ 1 ห่อ ได้ 1 ถ้วยจุกๆแบบนี้เลย จากนั้นตามด้วย ผักหอม แล้วก็ผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วย หอมเจียว ใส่ลงไปเลย ตามด้วยพริกค่ะ พริกนี่คือก็แล้วแต่ชอบนะคะ เผ็ดมากก็ใส่มาก เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มจั๊บอุบล เมนูกักตัว มาค่ะพี่น้อง ได้เวลากินแล้ว ต้มก๋วยจั๊บของเฮา ฮ้อนๆเลย ฮ้อนๆ แซ่บ มาเด้อจ้า กินก๋วยจั๊บนำกัน เฮ็ดง่ายๆค่ะ แต่ว่าอิ่ม แล้วก็อยู่ท้องพร้อม ฮ้อน ฮะ ฮ้อนอีหลี เป่าก่อนจักหน่อย คือก๋วยจั๊บซองเดียวคืออิ่มท้อง อยู่เลย ข้าวแลงแล้วเลย ฮ้อน กินฮ้อนๆ ซดฮ้อนๆ พี่น้อง ได้แฮง เส้นก๋วยจั๊บคือเหนียว เหนียวแล้วก็นุ่มค่ะ เป็นก๋วยจั๊บอุบลแท้นะคะ ไข่เฮา ใส่ผักพร้อม ฮ้อน <laughs> ต้องเป่าก่อนกิน ฮ้อนอีหลี ไข่ ไข่ฉ่ำๆ ได้แฮงคัก ฮ้อน ทั้งหวานทั้งแซ่บ ซดน้ำ ได้แฮงอีหลี สำหรับพี่น้องคนใดนะคะ สนใจ ต้มจั๊บอุบลนะคะ สามารถสั่งซื้อมาได้ที่เฟซบุ๊กของแนน วันญาพรนะคะ ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะ เพียงห่อละ 35 บาทนะคะ สามห่อ 100 บาทเท่านั้นนะคะ เอาไปต้มกิน ง่ายๆ แซ่บๆ อยู่บ้านเลยนะคะ ทีแรกก็สั่งมาว่าสิสั่งมากิน พอสั่งมากินแล้วก็เลยลองขายเบิ่ง ขายเบิ่งแล้วก็มีออเดอร์เข้ามา เข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็บ่ได้หลายเด้พี่น้อง ก็เข้ามาเรื่อยๆ ทีนี้ขายไปขายมาอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง พี่น้อง เขาแจกทอง ขายไปกินไป ได้ทองเฉย บ่ได้จกตา บ่ได้ตั๋วเด้พี่น้อง บ่ได้ตั๋ว บ่ได้เว้าเล่น ได้ทองอะ ได้ทองนะคะ คือเขาจะมีสะสมยอดขายนะคะ ครบ 1,500 ห่อนะคะ ตามระยะเวลาที่เขาบอกก็คือช่วงนี้เป็นโปรช่วงเดือนมกราถึงสิ้นเดือนมีนาบอกหรือเมษานี่แหละนะคะ ครบ 1,500 ห่อคือได้รับแหวนทองหนึ่งวงนี้เลย แหวนทองอีหลีเด้พี่น้อง ทองแท้ๆนี่แหละบ่แม่นทองปลอมนะคะ ก็อาจจะวงเล็กหน่อย แต่ว่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 0.6 กรัมนะคะเท่ากับเอาสามารถไปเปลี่ยนนั่นหรือว่าไปเพิ่มขนาดได้นะคะได้ทอง ดีใจถามว่าดีใจบ่ก็ดีใจแหล้วเนาะ คือจะมากจะน้อยคำว่าทองมันก็ดูแบบ ว้าวนะคะ จังใดพี่น้องค่ะสนใจต้มจั๊บอุบลหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็มีเรทราคาส่งให้นะคะ ทักแชทมาได้นะคะ ทัก Facebook มาที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะห่อละ 35 3ห่อ 100 ถูกๆ อิ่มท้องด้วย ตอนนี้ขอตัวกินข้าวแลงก่อน ขออนุญาตกินก๋วยจั๊บต่อนะคะ